วันนี้เกก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ที่มันมีปลาเยอะๆอ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไร ตามไปเลย
Siam Ocean World
โอเค Siam Ocean World ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารวิวาเรียมนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ฟิวชั่นกับอาหารญี่ปุ่น ในร้านก็จะมีแบบพวกปู แล้วก็ oyster แล้วก็มี lobster นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารโปรดเลยก็ว่าได้ ก่อนเราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ รองเท้าต้องเดินด้วยท้องกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนเลย เข้าผิดทาง ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเข้าชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เกรซได้ส่วนลดจาก AIS นะคะ ด้วยการหัก point ไปนะคะ เลยลดไป 300 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Siam Ocean World นะคะ แล้วก็มาถึงประตูทางเข้าแล้ว ไปดูตู้แรกกันเลยว่ามันเป็นปลาอะไร ปลาสีเหลืองนี้นะคะก็คือปลาขี้ตังเบ็ดเหลือง เนี่ยสีเหลืองตัวเดียว
โอ้ยมันถ่ายยากมากโอ้ยมันถ่ายยากมากโอ้ยมันถ่ายยากมากยากมากคืออะไรวะเมื่อกี้
โอ้โห ปูตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปูชนิดนี้นะคะ เรียกว่าปูแมงมุมนั่นเองนะคะ ก็จะลักษณะคล้ายๆแมงมุมนะคะ มีขาแบบนั้นนะคะ ก็จะเหมือนปูอลาสก้าที่น่ากินมาก และต่อมานะคะก็คือหมึกนั่นเองค่ะ ลักษณะพิเศษของเขานะคะ ก็คือการพรางตัวอยู่ในหินนั่นเอง ส่วนตรงที่ขยับเข้าๆออกๆนั้นนะคะ เรียกว่าท่อพ่นน้ำนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินเข้าสู่โซนแนวปะการังนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Shark Mission นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกระจกใสๆให้เราเดินให้เราเสียวเล่นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแนวปะการังเลยนะคะ แต่ว่าเห็นน้องน่ารักดีก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินเข้าสู่อาณาจักรของม้าน้ำแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหน ตัวนี้เรียกว่าม้าน้ำดำนะคะ ตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลย เรียกว่าม้าน้ำท้องป่องค่ะ เรากำลังเดินเข้าสู่โซนป่าดิบชื้นนั่นเองนะคะ เป็นโซนที่เกลียดมากๆเลย เพราะว่ามันน่ากลัว ตรงกรงฝั่งซ้ายมือของเรานั้นนะคะ ก็คือกรงของน้องกบนั่นเองค่ะ เป็นกบที่หายากในแต่ละประเทศค่ะ มีกบช้าง กบแอฟริกาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
มาพ่อแม่แตงเนาะ
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไง ก็แข็งๆนิดนึง ถ้าอยากรู้ลองเอง มา นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอง
หาเร็ว
จริงๆธรรมชาติจับไม่ได้นะ อันนี้ลองมาดูเร็ว
ไม่เอาไม่เป็นไรให้เขานอนไปเถอะ
รักกว่านะ
ไปเถอะ
เร็วเร็วปลาดาวเร็วมาปลาดาวจะโชว์หน่อยโชว์หน่อย เห็นไหมไม่มีอะไรเลย เราจับปลิงด้วยจับปลิงด้วย เออ ใช้ได้เลยเนาะใช้ได้เลย
แย่
และในส่วนนี้นะคะก็คือส่วนของ Living Art นั่นเองค่ะ เป็นส่วนของปะการังนะคะที่ทาง Ocean World ได้นำมาจัดใส่ตู้ไว้แบบนี้นะคะ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยปะการังหลายๆอย่างหลายๆสีแบบนี้นะคะ ก็น่าดูมากเลยทีเดียว และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินเข้าสู่ปะการังเหลืองแสงค่ะ จะสังเกตได้ว่าข้างในนั้นจะมืดมากนะคะ แล้วก็มีตู้ปะการังเล็กๆอยู่ตรงนั้น อันนี้เดินมาอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าห้องเมื่อกี้มี ชาวต่างชาติเยอะมากก็เลยไม่ได้ถ่าย ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของที่ให้เด็กๆมานั่งดูกันได้เลยนะ
นี่อะไร
เพราะว่าค่อนข้างจะต้องใช้จินตนาการนะคะ
อ๋อ อะไรเนี่ยอ๋อ ปลาหมึกมันซ่อนอยู่ในนี้
อ๋อ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงส่วนของอุโมงค์ใต้น้ำกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามีน้องปลามาว่ายอยู่ข้างๆเกรซตรงนี้ด้วย เห็นไหม มีพี่ฉลามมาว่ายข้างๆแนบอย่างนี้เลย และเดินตรงไปอีกหน่อยนะคะ ก็จะเจอพระอภัยมณีนางเงือกแล้วก็ผีเสื้อสมุทรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นอุโมงค์เป็นตู้ปลาใหญ่ๆเลย มีปลาว่าย โอ้โห เขาว่ายเป็นฝูงเลยค่ะ ดูสิ เดินทางมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นห้องที่เกรซชอบมากๆ ชอบที่สุด เพราะว่ามันน่านอนมากๆ ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหมอนที่สำหรับเอาไว้นอนเล่นด้วย ยังไงถ้าไปก็ไปนอนเล่นได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปนี้นะคะ ที่เกรซพาทุกคนเข้าไปเที่ยวใน Siam Ocean World นะคะรู้สึกสนุกกันบ้างไหม ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ไปถึงทุกคนเลย ทุกคนจะได้เข้ามาเที่ยวกับเกรซนะคะ ที่ Siam Ocean World นะ ที่สยามพารากอนนั่นเอง ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ